ประเด็นการขายข้าวจีน 500,000 ตันที่เป็นหัวข้อสำคัญในประเทศไทยกำลังเป็นที่สนใจและติดตามของประชาชนอย่างรุนแรงการเผยแพร่ข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับการดีนี้ทำให้เกิดความสนใจและการติดตามจากทั้งภายในและภายนอกประเทศไทยอย่างมากมาย การขายข้าว 500,000 ตันถือเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ไทยจีนในโอกาสครบรอบ 50 ปี ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ได้รับความสนใจและความสำคัญมากจากทั้งสองฝ่ายการเจรจาที่เป็นระยะยาวและมีการเข้ามาจากตัวแทนของจีนทำให้เกิดความสนใจและความตื่นตาตื่นใจในประเทศไทย นางศุภจี สุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงความคืบหน้าของการดีลนี้และยืนยันว่ากระบวนการอยู่ในระบบสั่งซื้อของจีนแล้วซึ่งทำให้เกิดความตั้งใจว่าการดีลจะได้รับการสรุปในภายในปีนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการดีลนี้ไม่ใช่เพียงแค่การขายข้าวเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความเชื่อมโยงระหว่างไทยและจีนอีกด้วยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการเผยแพร่วัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ แต่ที่น่าสงสัยคือการดีลนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรการขายข้าวในลักษณะนี้จะมีผลกระทบต่อการผลิตและการขายข้าวของประเทศไทยอย่างไรหรือว่าจะมีผลดีต่อการส่งออกข้าวไปยังตลาดต่างประเทศอย่างไรนี่เป็นประเด็นที่ต้องติดตามและวิเคราะห์อย่างละเอียด นางศุภจีก็ได้ระบุว่าขั้นตอนการขายและจำนวนข้าวยังไม่ชัดเจนอย่างเต็มที่เพราะยังไม่ได้รับเอกสารอย่างเป็นทางการจากทางการจีนซึ่งทำให้การดีลนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาและหารือ และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ควรติดตามการดีลขายข้าว 500,000 ตันจะมีผลกระทบต่อการผลิตและการขายข้าวของประเทศไทยอย่างไรหรือว่าจะมีผลดีต่อการส่งออกข้าวไปยังตลาดต่างประเทศอย่างไร การติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลนี้จะช่วยให้เราเข้าใจผลกระทบและผลประโยชน์ของการดีลนี้อย่างละเอียด เมื่อมีข้อมูลเพิ่มเติมและความชัดเจนเกี่ยวกับการดีลนี้ก็จะทำให้ประชาชนได้รับความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการดีลขายข้าวที่มีความสำคัญนี้อย่างละเอียดยิ่งขึ้น